ผู้หญิงก็มีตั้งเยอะตั้งเต็มประเทศไทยแต่ทำไมต้องไปรักเธอแค่เพียงคนเดียวแล้วก็รักจนหมดใจ รักแทบขาดใจ อยู่อย่างนั้น ไม่รู้เลย เริ่มต้นวันใหม่
เออ นี่คือการปฏิวัติ
อันนี้เป็นเพลงที่แต่งในโรงพยาบาลฮะ
เหรอ
ใช่ครับ เพลงที่แต่งโรงพยาบาลมีประมาณ 2-3 เพลงนะพี่
แล้วคุณนึกไงถึงเข้าโรงพยาบาล
คือตอนนั้น
หลังจากขายชีวิตให้ซาตานไปแล้วเนี่ยขายวิญญาณให้ซาตานไปแล้ว
มันเละมากไงพี่คือถ้าผมไม่เข้าโรงพยาบาลนี่ผมตายแน่นอน
เละยังไง เละยังไง
คือผม แล้วแต่จะออกได้หรือเปล่านะพี่นะ
พูดรอบ พูดไปเถอะ
คือ ผมเสพยาประมาณ7 วันติดต่อกันไม่นอนไม่หลับไม่นอนเลยนะ
โอ้โห
คือไม่หลับไม่นอนเลยคือถ้านอนเนี่ยก็ อาจจะ2 วันสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยพี่
โอ้โห
เสร็จแล้วมันก็ เกิดอาการหลอนขึ้นมา
โอ้
หลอนคือผมเห็นทุกๆอย่างที่แบบแตกต่างไปเห็นแบบเห็นพระเจ้าอะไรพวกนี้พี่
อู้เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ย
จริงๆผมสาบานได้
มันทำให้คุณเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมสาบานได้เห็นเลยเห็นพระเจ้าแบบมาอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วมีคนจะมารับเราขึ้น
อืม
ไปสวรรค์ขึ้นไปนรกอะไรก็แล้วแต่
จะลงสวรรค์ลงนรกมากกว่า
เสร็จแล้วผมก็เลยเขาก็เลยมีคนมารับตัวผมไปทางโรงพยาบาลก็มารับตัวไปตำรวจก็
หมายถึงทางครอบครัวก็โทรศัพท์เรียกให้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทั้งภรรยาผมแล้วก็แม่ผมเขาก็ตามให้ตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลมารับตัวก็ฉีดยาสลบผมไป
อืม
ผมก็ไปโรงพยาบาลสักประมาณ3 วันผมก็หนีออกมา
เหรอ
หนีออกมาก็ไม่เคยมีใครหนีออกมาได้นะ ผมอยู่ดีๆผมก็เดินออกมาเขาก็สงสัยจะไปไหนผมก็ปั่นจักรยานออกมาเลย
อืม
ลงจักรยานปุ๊บขับรถนั่งรถแท็กซี่กลับมาเลย
อืม
กลับมาถึงบ้านสักประมาณชั่วโมงเขาก็มาจับตัวผมไปใหม่นะฮะเสร็จแล้วผมก็ไปอยู่ในโรงพยาบาล45
มารับกลับไป
วัน
โอ้โหสู้กับมันตอนสู้กับมันนี่เหนื่อยไหม
โหพี่คือพูดง่ายๆผมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาต้องมาฉีดยาผมสลบไปประมาณหมอบอกนะพี่2 อาทิตย์นะ
อื้อฮือ
คือไม่รู้สึกตัวคือแบบ ตื่นมาเบลอๆแต่ไม่รู้สึกตัวเพราะเนื่องจากว่า
อืม
ผมเนี่ยเป็นเคสที่ใช้ยาเสพติดเยอะที่สุดตั้งแต่โรงพยาบาลตั้งมา
ร่างกายคุณทนได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนี่ยพี่ถามลูกน้องผมดูดิคือผมไปเล่นดนตรีเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ เออ
ไปเล่นดนตรีมีงานทุกวันนะพี่นะ3 วันผมไม่ได้นอนนะ3 คอนเสิร์ตผมต้องไปเล่นเดินทางไปเงี้ยก็ไปแบบเหมือนผีดิบอะ เสร็จแล้วผมก็ไปอยู่โรงพยาบาลผมก็ไปสลบอยู่เสร็จแล้วก็พอฟื้นขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยเขาจะช็อตสมองผม คือเนื่องจากว่า
ช็อต
ใช้ไฟฟ้าช็อตสมองเพราะผมไม่ฟื้นไงผมไม่ฟื้นพอเขาจะช็อตประมาณวันสองวันผมดันฟื้นขึ้นมา
ไฟฟ้าเหรอ อืม จันฟื้น
ผมโชคดีมาก เสร็จแล้วก็ ทุกวันเนี่ยเขาต้องเอา มาตรวจเลือดผม เอาเลือดผมออกไปตรวจทุกเย็นก็มาอีกแล้วมาตรวจฉี่ผมตรวจเลือดผมตลอดอยู่งั้นนะเป็นเวลา4-5 วัน
อื้อฮือ
ต้องกินยาต้องนอนพักผ่อนกินอาหารควบคุมตามที่หมอบอกทุกอย่าง
อืม ไม่แล้วความอยากในยาความ
หนักมาก
ทรมานมัน
อยากมากพี่ตอนนั้นอยากมากคือผมเพิ่งเลิกยาเสพติดได้จริงๆเนี่ยเมื่อ6 เดือนที่แล้วพี่เชื่อป่ะ เพราะว่าปีกว่าที่แล้วคือไม่ได้กลับไปใช้นะ
ครับ
คือต้องสู้กับมันเนี่ยต้องทนสู้กับมันปีครึ่งอะ
โอ้โฮ
ที่ทนความอยากทนความโอ้โหมันต้อง
โอ้โฮ
วันนี้ฉันต้องซื้อมายามาเสพแน่ๆไม่งั้นฉันต้องตายแน่ๆเนี่ยอาการแบบเนี้ย
คิดอย่างงี้ตลอดเหรออยู่ในใจวนอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ปีครึ่งพี่ ใช่พี่ปีครึ่ง
แต่คุณก็ไม่ได้ทำตรงนั้น
ไม่ทำ
โอ้โฮสุดยอด
ใช่ต้องมีความอดทนนะผมก็เลยพอเราเอาชนะตัวเองได้ผมชนะทุกอย่างนะ ผมชนะทุกอย่างผมมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรยากเลยเพราะว่าคนที่คิดจะเลิกยาเนี่ย แค่คิดก็เก่งแล้วนะพี่แล้วยิ่งถ้าเลิกได้มาแล้วนี่นะบางคนเนี่ยกว่าจะเลิกได้ต้องไปโรงพยาบาลประมาณ5 ครั้ง10 ครั้งก็มี นะครับซึ่งผมเองนี่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
อืมแสดงคุณนี่ใจเด็ด
ก็ต้องใจแข็งมาก
ใจแข็งเข้มแข็งจริงๆ
ต้องเข้มแข็งมาก
ทำอะไรแล้วมันสุดโต่งอะคุณดีก็ดีสุดโต่ง
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณต้องดีเป็นคนดีสุดโต่งแน่ๆ
<laughs> ก็ต้องไปเรื่องธรรมะด้วยนะ
<laughs>
เรื่องธรรมะด้วย ก็ ผมอยากจะเล่าเรื่องยาเสพติดให้เป็นแบบว่าอุทาหรณ์นะพี่นะเรื่องความรู้ให้ความรู้คือยาเสพติดเนี่ยพอเราใช้ มันจะทำให้เรามีความสุขมันจะเคลิบเคลิ้มมากนะเคลิบเคลิ้มเราจะรู้สึกว่ามันมีความสุขมากแต่ว่าเราใช้นานๆเสร็จแล้วมันจะเกิดอาการเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาการหลอนนะแล้วก็เรื่องของจิตเนี่ยคือหมอบอกว่าผมนี่เป็นเคสที่พิเศษมากและเป็นคนมีจิตใจแข็งแรงมากเพราะว่าแม้กระทั่งผมเลิกได้ผมก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะพี่แต่นี่ผมปกติมากทุกอย่าง
อืม
พูดจารู้เรื่องแล้วก็ทำงานได้คล่องแคล่วทำงานสั่งงานลูกน้องปกติหมดทุกอย่าง
อื ม หน้าตาดูดีกว่าตอนนู้นอีก <laughs>
<laughs> เขาหมอก็เซอร์ไพรส์กันซึ่งผมเองก็อาจจะ
นะ
ทำบุญมาชาติที่แล้ว
ทำบุญดิทำบุญทำบุญเนี่ยอย่างว่ามารับกรรมอยู่ช่วงหนึ่งวิโดนวิบากกรรม
<laughs> ใช่ครับโดยวิบากกรรม
เนอะ เราเคยจะออกคอนเสิร์ตด้วยกันทีของ DIY ไงคอนเสิร์ตเกี่ยวกับ
ใช่พี่ใช่ครับใช่ครับ ของ
ธรรมะของมาริวันจัดนะให้เราไปออกด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ ผมไปพี่เชื่อว่าตอนที่ผมเสพยาที่ผมตั้งใจจะเลิกนี่นะคือผมพยายามจะเลิกมาหลายครั้งนะพี่
อืม
แต่ไม่ได้เข้าไปเลิกแบบนี้ไงพยายามจะเลิกเองอ่ะผมก็ช่วงนั้นน่ะที่ผมไปยุวพุทธอ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วเรื่องนี้เหรอ
เพราะเรื่องนี้นะพี่นะ ใช่ก็คือจะต้องแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ย ทำไมจิตใจมันพอเสพยานานแล้วมันจะเกิดการพารานอย แล้วก็จะเห็นสิ่งที่มันแบบเราคิดว่าเราจะต้องตาย ผมก็ต้องไปยุวพุทธ ผมไปอยู่ยุวพุทธประมาณ3
อืม
วัน
อืม
ก็
อยู่ได้แค่3วันจาก 7 วัน
ได้แค่3 วัน ไม่พี่ต้องไปเข้าคอร์ส 3 วัน
อ๋อได้ 3 วัน อ่าอ่าอ่า
คอร์ส3 วันก็ออกมา ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมาย แต่พอเราเลิกได้จริงๆแล้วเราจะมองกลับไปว่าโอ้โหทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมะทั้งนั้นนะพี่นะ
เนอะ
ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมะถ้าเราปล่อยวางเรามีความอดทนเรามีความ
อืมอืม
จิตใจที่เราชนะมันได้มันก็จะชนะครับ
แล้วครอบครัวตอนนั้นเขาไม่ได้ดูเฮ้ยมีผิดปกติความผิดปกติของคุณเหรอ
ผิด
เฮ้ยเฮ้ย เสกตอนนี้แปลกๆเว้ยอะไรเงี้ย
เขารู้
เขารู้แล้วเขาเตือนไหมเขาบอกไหมื
ฮะ ค อผม
นี่แฮร์รอดฮะเดี๋ยวนะ
<laughs> มันดื้อคือผมเนี่ยเป็นคนผมเป็น หัวหน้าเขาไงพี่
อ๋อ
เป็นหัวหน้าเขาเป็นเจ้านายเขาไง
เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวหน้า
ไม่มีใครกล้าว่าอะไรผมได้เลยอ่ะคือนี่เป็นเรื่องที่ผิดมากสำหรับคนที่อยู่ใน
เหรอ
position อย่างผมเนี่ยมันสามารถที่จะหลงระเริงแล้วก็ไปติดยาเสพติดหรือว่าไปทำสิ่งที่ผิดเนี่ย ง่ายมาก
ไม่มีคนเตือน
ไม่มีคนเตือน
ไม่มีคนทัดทาน
ไม่มีคนกล้าเตือนเพราะว่า
แล้วคุณไม่ฟังเขามั้งถึงเตือนเนี่ย
ผมไม่ฟังใครเลยพี่ตอนนั้น
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ฟังใครเลยพี่บูลก็เรียกไปนะแล้วก็ไปบอกเนี่ยเราต้องไม่งั้นมันจะเสียของผมต้องจำพี่บูลบอกได้เลย
เหรอ
บอก
อืม
เลิกซะนะเสกต้องเลิกให้ได้นะผมก็รับปากเขามาแต่จริงแล้วผมก็เลิกไม่ได้
อืม ทุกคนก็เอาใจช่วยคุณในช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนช่วยกันหมดเลยไม่ว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องครอบครัวแม้แต่ทางแกรมมี่เองอะไรเองก็ช่วยกัน
ใช่ครับ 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 สุดท้ายผมก็ชนะมันได้
เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะได้รับการยกย่องนะคุณผู้ชม ไอ้การที่เลิกบุหรี่ยังยากเลย ไม่ได้ง่ายๆหลายคนนะครับที่สูบบุหรี่ ผลสุดท้ายก็กลับไปดูดอีกเลิกมาปีนึงก็กลับไปดูดอีกเลิกมา3 เดือนก็กลับไปดูดอีกแต่นี่เสกเขาเลิกมาเป็นปีๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปข้องแวะแล้วเขาพูดด้วยความภูมิใจว่าและมั่นใจว่าเขาเนี่ยเลิกได้เด็ดขาดอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องและสรรเสริญและเป็นตัวอย่างที่ดีของบรรดาน้องๆบรรดาคนที่
ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยังอยู่ในเรื่องพวกนี้อยู่ถ้าเราสามารถตัดวงเวียนตรงนั้นวงจรมาได้มันก็
ครับ โอ้ชีวิตจะดีขึ้นมากครับคือพอเราไปอยู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าชีวิตที่มันดีเนี่ยมันคืออะไรเพราะเราจะไปหลงมันหลงระเริงแล้วก็ไปเที่ยวเตะแล้วก็ไปใช้เงิน ยาเสพติดมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นทุกๆอย่างพอเราอยากยาเสพติดเราไม่มีเงินไปซื้อเราก็ต้องไป
มัน โทษนะมันเริ่มต้นง่ายไหม
ง่ายพี่เดี๋ยวนี้ยาเสพติดมันหาซื้อง่ายมาก
ไม่แต่ตอนคุณทำเนี่ยมันเริ่มต้นง่ายไหม
คือพูดง่ายๆนะว่า คนที่จะเอายาเสพติดมาให้เนี่ยมันเยอะมากนะครับยิ่งอยู่ในวงการนี่นะ
เหรอ อ๋อคุณ rock and roll ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ในวงการพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
ลองไหมให้ลองดูสิ
ใช่ใช่พี่
ไม่มีแรงเหรออะไรประมาณที่
ใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกที่เข้าไปนี่เพราะอะไรเพราะว่าความ
ก็อยากจะลองมันนะพี่อยากลองมันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราก็
อยากลองความอยากลอง
ผมก็บรรลุไปขั้นหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ต้องไปอีกสักขั้นหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
สุดท้ายเราก็บรรลุไปขั้นหนึ่งคือเราเลิกมันได้แล้ว
นี่เป็นบรรลุมาอีกขั้นหนึ่ง
พอผมเลิกได้แล้วผมก็มีโครงการของผมนั้นที่ผมฝากเอาไว้ด้วย
มีโครงการอะไรดีๆเหรอ
ผมชื่อโครงการชวนน้องเลิกยา
ชวนน้องเลิกยา
Come with me เป็นภาษาอังกฤษนะ ครับซึ่งก็ทำร่วมกับ
Come with me
มูลนิธิ Miracle of Life นะฮะแล้วก็ทำร่วมกับมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งของพันตำรวจประสบโชคนะฮะ
ครับ
เราก็ คือเกิดเหตุการณ์ที่ตอนที่ผมจะไปทุบกีตาร์
เออเออ มันยังไงเหรอ
<laughs> เสร็จแล้วเขาก็คิดว่าผมเขาคิดว่าผมเมาไงคิดว่าผมเมาแล้วก็ผม
แล้วคุณไปทุบกีตาร์ทำไม อ๋อ อารมณ์ไม่ดี
คงจะแบบว่าเสพยาอีกอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันเป็น feeling ของ rock and roll มันก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
มันต้องสะใจใช่ไหมอ๋อ
ผมก็เออสะใจ
มันเมืองนอกก็มีวง The Who นะครับสมัยก่อนนะครับที่เวลาเล่นเสร็จ
เออ เฮนดริกซ์อะไรพวกเนี้ยพี่
เจมี่เฮนดริกซ์ก็
ใช่ครับ
ด้วยความมันสะใจทุ่มกีตาร์กระทืบเป็นพังกลองเกลิง The Who สิพังทั้งวงเลยอ๋อมันคืออาการมันขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ก็การมันแบบนั้นนะครับเสร็จแล้วก็
มันอย่างเดียวใช่ไหม
พอ เขาบอก เขากล่าวหาว่าผมต้องไปใช้ยาแน่นอนผมก็เลย
อืม
ให้เขามาตรวจยาเลย
เรียกทำยังไง
ก็คือพอช่อง3เนี่ยเขาไปเจอผมอีกวันรุ่งขึ้นเลย คุณสรยุทธ์เนี่ยนะฮะพี่อาร์มยังช่อง 3เขาก็ส่งนักข่าวไป
เออเออเออ เออ
ก็เป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาผมก็อ้าวมาตรวจผมเลยเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมไปอยู่ปัตตานี
อืม
พอดีปัตตานีเขามีศูนย์สถาบันธัญลักษณ์ที่นั่นด้วยนะครับ
ครับ
ทางผู้อำนวยการที่โน่นก็เขาก็มาตรวจผมเลย
ทันทีเลยสั่ง ก็ต้องตรวจคุณอยู่แล้วคนดังไงก็อยากจะตรวจ
ผมก็พาไปเข้าห้องน้ำเลยมาดูกันจ่าๆเลยผมฉี่ดูจ่าๆเลยเขาดีใจมากที่เขาไม่เจอ
อืมอ๋อ
เขาตรวจก็ไม่เจอตรวจไม่เจอผมกลับมากรุงเทพผมก็แถลงข่าวอีกใหญ่โตว่านี่นะ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าผมไปเตรียมมาโรงพยาบาล ผมก็มีคนบอกว่าผมไปเตรียมโรงพยาบาลจริงๆนะพี่ เขาก็คิดว่าผมเนี่ยไปอ้าวมึงไม่จ่ายเงินให้เขาแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะ
สร้างภาพ เออ อืม
ครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ต้องร่วมมือด้วยเพราะเนื่องจากไม่งั้นก็เดี๋ยวหาว่ารักษาผมไม่หาย ผมก็เลยจัดแถลงข่าวที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง
ครับ
ก็มีนักข่าวมาเป็นร้อยคนนะพี่เชื่อป่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็เชิญนักข่าวไปเข้าห้องน้ำกับผมเลย จริงๆพี่ผมก็ไปผมเนี่ยด้วยเนี่ยเรียกว่าผมเนี่ยทำอะไรสุดๆก็ตรงเนี้ย
ฉีก ทำต่อหน้ามาเลยอ้าวดู
ผมบอกผมว่าเอางี้นะเข้ามาในห้องน้ำ
เอามาเลย
ถามลูกน้องผมดูดิ
นักข่าวผู้ชายก็เอาไป
เข้าห้องน้ำเลยเอากล้องมาในห้องน้ำเป็น10อ่ะพี่ 10 20กล้องอ่ะตามผมให้ดูจะๆเลย
เออเออเออ เออ
แต่ไม่ได้หันได้ดูนะ
กระจายกระจาย
หันหลังให้ดูมีนักข่าวบอกหันหน่อยพี่
จะกลายเป็นประเด็นอื่นแล้ว
ผมนี่เยี่ยมเสร็จแล้ว พอผมฉี่เสร็จแล้วนะพี่นะผมก็ยกแก้วมาเงี้ย
อ่า
แล้วก็ให้กล้องเขาถ่ายไปเงี้ยอย่าให้ละสายตาเลยก็แล้วก็ไปวางที่โต๊ะแล้วก็ตรวจให้เห็นจะๆเลย
เออ
เขาถึงเชื่อกัน
โอ
ว่าโอ้เนี่ยมั้นโอ้โหมันเลิกได้จริงๆ แต่ทั้งกันนั้นกันนี้ก็ยังมีคนที่คิดว่าผมยังไปใช้มันอยู่แต่ว่าผมก็จะพยายามที่จะ
เห็นไหม
คือผมไม่พยายามบอกว่าเอ้ยเปล่าอากาศเลยแต่ผมอยากให้วิธีทำของผมเนี่ย ให้ทุกคนรู้ไปเองว่าผมเลิกมันได้จริงๆนะฮะ
ไม่หรอกคุณเป็นคนดังเป็นซูเปอร์สตาร์ไง คุณทำอะไรไปเนี่ยเอี้ยวตัวไปไหนทีคนก็ต้องสนใจ
ใช่ครับ
คุณไปภาพลบอย่างนั้นเขาก็ยิ่งสนใจหนัก
ใช่ครับ
มันเป็นข่าว
ใช่
มันเป็นอะไรมันข่าวที่ขายได้ทุกคนก็ต้องสนใจไม่ได้สนใจเฉพาะนักข่าวทั้งประเทศอะสนใจคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนที่คุณติดยาคุณไปบำบัด
ครับ
ทั้งประเทศก็สนใจไปที่คุณใช่ป่ะคุณจะมาโทษพวกเราไม่ได้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
พวกเราจะสนใจอยู่แล้วคุณเป็นเขาเรียกเป็น เป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งเด็กๆเป็นไอดอลของเด็กกันแหละใช่ปะ
ก็ตอน ใช่ครับไอดอล ซึ่งตอนนี้พอเลิก
ใช่ไหม คุณทำอะไรไปเนี่ยมันกระเทือนถึง
ทุกคนทั้งสังคมนะครับ
กระเทือนสังคม
ใช่ครับทั้งประเทศเลยนะ
เอ อกระเทือนทั้งสังคมสังคมทั้งประเทศน่ะมันกระเทือนกันหมด
ครับ ครับ ผมก็เลยพอผมเลิกได้เสร็จแล้วผมก็เลยเนี่ยตั้งโครงการเนี่ยอย่างที่ผมบอกนี่นะครับ
อืมโครงการนี้มันมาเป็นไงมายังไง
ก็คือพอผมตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าพอเราเลิกได้เราต้องชวนน้องเลิกด้วย
อืม
น้องๆที่เขาใช้ยาเสพติดแล้วผมก็ทำกิจกรรมทำ meeting เนี่ยทุกๆเดือนนะพี่นะ ทำ meeting ทุกเดือนแล้วก็ไปบอกกล่าวว่า เขาเรียกว่า ผลร้ายของยาเสพติดเป็นยังไงแล้วเรามีวิธีรักษายังไงถึงจะหายนะครับการรักษายาเสพติดเนี่ยผมขอพูดต่อนิดนึงก็คือนอกจากการไปเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องไปโรงพยาบาลทุกทุกเดือนนะพี่คือตอนแรกๆเนี่ย2 อาทิตย์ไปครั้งหนึ่ง2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ไปต้องไปนั่งคุยจิตแพทย์นะฮะ คุยกับพยาบาลจิตแพทย์ผมต้องไปโรงพยาบาล อีกที่หนึ่งเรื่องจิตอย่างเดียวนะพี่นะ
เพราะอะไรอ่ะ
วิชัยยุทธเพราะผมแบบเป็นคนซึมเศร้าโรคซึมเศร้าไง
อ๋อ
เพราะยาเสพติดเนี่ยมันจะทำให้ไปเร่งสารพวกเอนโดฟินอะไรพวกนี้สารเรื่องความสุขอะ
ใช้จนหมด
ใช่พี่
ความสุขใช้จนหมด
ใช่ครับ
ก็เลยเหลือแต่ความซึมเศร้า
ใช่ครับพอใช้หมดแล้วเนี่ยมันต้องรออีกประมาณครึ่งปีมันถึงจะผลิตสารเหล่านั้นมาได้ใช่ครับ
มันจะสร้างขึ้นใหม่ อ๋อมันสร้างไม่ได้โดยด้วยตัวเอง
สร้างไม่ได้พี่สร้างไม่ได้
เนื่องจากโดนยาเสพติดไปกระตุ้นจนหมด
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมใช้มานานมากไงผมใช้เป็น10 ปี
เออก็เลยต้องรอให้ร่างกายสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
ถึงจะหายซึมเศร้า
พอผ่าน 6 เดือนแรกไปเนี่ย ก็เรียกว่าทางเริ่มสว่างละ
เริ่มดีขึ้น
ทางเริ่มสว่างแล้วความซึมเศร้าของผมก็เริ่มจะหายดีไม่เริ่มหายดีนะพี่
มันซึมเศร้ายังไง
ก็รู้สึกหดหู่ก็อยากจะฆ่าตัวตายอ่ะ
เหรอ
จริงๆพี่ อยากฆ่าตัวตายเลยปืนที่บ้านต้องเอาไปเก็บในเซฟหมดเลยเพราะผมมีความคิดไปในทางนั้นมีความคิดที่แบบเราต้องตายแน่นอนเพราะงั้นเราตายวันนี้เลยดีกว่า
ตายซะดีกว่า
ใช่พี่ แต่พอเราก็มีเรื่องหูแว่ว ผมได้ยินเสียงพระสวดมนต์ในหูผมเนี่ย2 อาทิตย์นะพี่ สวดเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตในหูผมเนี่ย
อืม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 
แล้วก็เห็นภาพหลอน
อืม
เห็นภาพหลอนเป็นแบบอยู่ในตอนอยู่ในธัญลักษณ์ในสามัญลักษณ์นี่ก็เห็นเป็นปีศาจอะเป็นหลอนเป็นตัวมังกรตัวยาวๆเงี้ยขึ้นมาบนหัวแล้วก็พื้นก็
อืม อืม
ผมยังจำได้ดีทุกอย่าง
เออ
นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าพอเล่าสู่กันฟังก็แบบโอ้โหมันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนในหนังเลยเหรอ
เหมือนพี่เหมือนอย่างนั้นเลย เหมือนในหนังเลยภาพหลอนเนี่ยเกิดขึ้นหูแว่วภาพหลอนเนี่ย
เป็นอยู่นานไหม มันทรมานเนาะ
ก็ หูแว่วนี่เป็น2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ที่ทรมานมากคือพูดง่ายๆ
อืม
ถ้ามันไม่หายเดือนหนึ่งเนี่ยผมตายแน่ๆ พอ2 อาทิตย์ผ่านไปมันหายไปพี่
แล้วภาพหลอนนะ
ภาพหลอนนี่เกิดขึ้นตอนที่ใช้ยาเยอะๆนะใช้ยาเยอะจะเห็นภาพหลอนบางคนก็จะเห็นเป็นหมาตัวดำๆตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ อืม
บางคนก็จะเห็นเป็นโน่นเป็นนี่ต่างๆ
อืม แล้วโครงการของคุณก็ช่วยคุณหลุด
ใช่ครับคือก็พอผมรักษาเสร็จแล้วผมตั้งโครงการนี้เสร็จแล้ว ก็ชวนน้องๆเข้ามาเขามีคนสนใจเข้ามาในโครงการเยอะ แล้วเขาก็
หมายถึงพวกที่ติดยาอยู่
ใช่ครับ
กล้าเข้ามาหาคุณ
ใช่
นี่เห็นไหมเพราะคุณเป็นตัวเป็นผู้นำที่ดีไง
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณในเมื่อคุณเป็นผู้นำเนี่ยคุณสร้างภาพที่ดีขึ้นมาได้เนี่ยเด็กก็ยังมีความหวังว่าเฮ้ยพี่เสกเขายังหายแล้วทำไมเราไม่หาย
ใช่ครับ
เขายิ่งกับเราอีก
นี่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากผมมีความรู้สึกว่าพอเราหายได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาช่วยคนอื่นช่วยสังคม
อืม ช่วยสังคม อืม
มีวันหนึ่งนะพี่นะผมเล่นเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะพี่มีแม่คุณแม่เขาอะลูกเขาไปติดยาเขาบอกลูกเขาหลอนแล้วเสกช่วยน้องด้วยนะ ผมก็
อืม
แม่เขาร้องไห้ด้วย
อืมอืม
ผมก็ให้ทางมูลนิธิ Miracle of Life เนี่ย โดยดร.มนัสโนนุชเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายผมเองก็สนิทกัน
อืม ครับ
เอารถจัดรถไปรับเลย คือผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครมาเข้าโครงการผมเนี่ยรักษาฟรีหมด
โอ้ดีจังเลย
จริงๆพี่
โอ้โฮกุศลแรง
รัฐบาลของเราดูแลดีมากนะ
Miracle of Life เนี่ยนะ
รัฐบาลของเราดูแลดีมาก
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าพอทุกคนสมัครใจที่จะมารักษาเนี่ย มาโทรมาหาของผมเนี่ยนะฮะสมัครของผมเนี่ย
เบอร์อะไร
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวนะผมดูก่อนมันเป็นเลขาผมเดี๋ยวโทษทีนะครับ
เออ
ก็ให้โทรเข้ามาแล้วก็มากรอกใบสมัครว่ามา จากโครงการของผมนะเบอร์โทรศัพท์คือ089นะฮะ111
นะ
1268นะครับ ที่น้องติ๊ดตีเป็นเลขาผมครับนะฝาก
นะการดูแลนี่ดูแล
ดูแลดีทุกอย่างนะครับรักษาแบบผมที่รักษาทุกอย่างนะครับที่สถาบันธัญลักษณ์ที่ปทุมธานี
ครับเพราะเรารู้นี่
ต้องช่วยเหลือคนใช่ครับ
มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราพลาดไปแล้วเราสามารถกลับคืนมาเป็นคนเดิมได้
คือจริงๆพื้นฐานจิตใจของผมเนี่ยนะพี่นะอันนี้ไม่ได้คุยนะผมชอบช่วยเหลือคนพี่
อืม
ผมเสียเรื่องเดียวคือผมเสพยานี่แหละ
อืม
แต่เรื่องสมมุติว่าไอ้ไปช่วยเด็กกำพร้าช่วยคนแก่ช่วยน้ำท่วมช่วยทหารตำรวจผมทำทุกปี
อืมเฮ้ยน้ำท่วมเราก็ไปช่วยกันที <laughs>
ใช่พี่ นี่คือสิ่งที่ผมทำตลอดนะ
เออ
แต่ว่า ผมนั่นเป็น rock star ผมเป็น rock and roll star ไงมันก็เลยเสียหายตรงนี้
นั่น น่ะสิ ทำอะไรต้องสุดๆอยากจะค้นหาความเป็นร็อกที่แท้จริงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เหมือนที่ฝรั่งเขาทำกัน
ใช่ครับเสร็จแล้ว
ซึ่งบางคนก็เสพจนตายไปโดยที
ใช่เฮนดริกก็ตาย
่ เออ
จิมมอริสันก็ตาย
เนี่ย ก็ตายเพราะยา
ใช่ครับ
วินนี่ฮูสตันก็ตายเพราะยา
ใช่ครับ
เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ศิลปินอย่างพวกเราเนี่ยบางทีเนี่ย มันพลาดไปแล้วมันกลับลำบากแต่คุณนี่โชคดีกลับมาได้
ครับ ผมโชคดีมาก
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนนะครับที่ตั้งมูลนิธิขึ้นมา
ครับ
ช่วยดูแล ตั้งแต่เขาเริ่มต้นเข้ามาบำบัดแล้วหลายคนไหมที่สามารถทำได้สำเร็จ
ตอนนี้มีเลิกได้หลายคนนะพี่
เหรอ
ร่วมในโครงการผมก็เยอะแล้วก็ที่สถาบันธัญลักษณ์เนี่ยผมจะไปทุกเดือน
อืม
แล้วก็มีน้องๆมาประมาณ 300-400 คนผมก็ไปร้องเพลงให้ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังว่าวิธีการเลิกมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผม
อ๋อดีจังเลย
นะพี่อันนี้เราต้องคือหมอเองเนี่ย หมอเองยังรู้ไม่ดีเท่าผมว่าวิธีเลิกมันเป็นยังไง
เพราะหมอไม่เคยเสพ
เพราะว่าหมอไม่เคยเสพ แต่ผมเนี่ยเสพมากับตัวเอง
ผมที่ตัวเป็นตัวทดลองเป็นหนูทดลองอยู่แล้ว
ใช่พี่ เขาใช่ถูกต้องพี่คือหมอเนี่ยเขาจะบอกว่า เวลา2 เดือนจะเจอเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้นะผมเนี่ยเป็นคนที่เล่าแล้วน้องๆเชื่อมากที่สุดผมจะบอกว่าน้องนะ พอเราเริ่มมาถึงขนาดนี้เราจะได้ยินอะไรเราจะรู้สึกยังไงแล้วก็ช่วงเวลาไหนที่เราจะต้องทำยังไง
อืม
เราต้องมีการพอเข้าคอร์สเสร็จแล้วนะพี่นะต้องมีการทำโปรแกรมอีกโปรแกรมต้องมีการ follow up เป็นปี
อืม เออ
นะครับซึ่งผมได้ทำมาตลอด นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเลิกยาได้
อืม
สิ่งสำคัญมันอยู่ที่จิตใจของเรา นะครับ
โอ้โหต้องนับถือ
ต้องเด็ดเดี่ยว
ต้องนะต้องนับถือคุณจริงๆว่าคุณสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ของคนที่ ไม่ได้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนใหม่
ครับ
ยังช่วยคนที่อยู่ในห้วงทุกข์ อีก
ต้องช่วยครับต้องช่วย
แล้วก็จะไปเป็นวิทยากร
ใช่ครับ
แนะนำ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆวิทยากรนี่ก็ไปเรื่อยๆครับ
ผู้เสพยาทุกเดือนด้วย โอ้โหนี่อุทิศตนเลยนะ สมัครสสไหมเนี่ยปีหน้า
<laughs> ผมไม่ชอบการเมืองนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แล้วก็ต้องมีอัลบั้มใหม่
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ออกอัลบั้มใหม่
การทำเพลงนี้ทำไปเรื่อยๆไหม
ก็ทำเรื่อยๆครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากที่คุณหลุดจากวงจรอุบาทมาได้เนี่ย
ครับครับ ก็คือผมมีความคิดว่าผมจะต้องจบชีวิตการเป็นนักดนตรีแค่นั้นนะพี่
คุณ เหรอ
จริงๆพอตอนที่ผมออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมันมี2เด้งด้วยกันก็คือ3ด้วยซ้ำไปครอบครัวผมก็ไม่รู้จะเอารอดหรือเปล่าอาชีพนักดนตรีผมก็ไม่รู้จะเอารอดหรือเปล่าและชีวิตผมด้วย เพราะมันเป็นทั้งซึมเศร้าแล้วก็การอยากยาเสพติดนะฮะแล้วก็ครอบครัวก็อยู่ในช่วงที่โอ้โหเลี้ยวหัวต่อมาก
อืม
แล้วก็เรื่องชื่อเสียงก็โอ้โหมัน
ในแง่ของ Public ก็
ครับแย่มาก
ลบ มากๆวุ่นวายกันไปหมด
ยบมากๆผมก็คิดว่าผมจะเลิกร้องเพลงแล้วผมก็จะพาลูกๆพาเมียไปอยู่อเมริกากัน แต่ว่าพออยู่มาวันคือไม่ได้อยู่มาวันหนึ่งอะผมเล่นคอนเสิร์ตประมาณสัก 2-3 เดือน 3-4 เดือนเนี่ยผมก็พัก2 เดือน พัก2 เดือนเพราะผมไม่ไหวเล่นไม่ไหวนะฮะ เล่นไม่ไหวเพราะ2 เดือนแล้วผมก็บอกตัวเองว่าถ้าผมกลับไปเล่นภายใน2 เดือนนี้ได้ผมจะชนะได้
อืม
แล้วผมก็ชนะจริงๆพี่
อืม
พอ2 เดือนปุ๊บผมก็กลับมาเล่นคอนเสิร์ตใหม่ แล้วผมก็เริ่มที่จะ ทุกอย่างเอาชนะตัวเอง ต้องทำให้ได้ต้องฝึกจิตใจให้มัน ไปร้องต้องสนุกสนานต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น
อ๋อดูไม่ต้องใช้ยา
โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ
ใช้ความ
ใช่ครับ
ตัวตนของเรา
ใช่ครับ
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเราต้องเริ่มแต่งเพลงแล้วเพราะผมออกมาจากโรงพยาบาลผมแต่งเพลงไม่ได้นะพี่
อืม
เพราะเมื่อก่อนการแต่งเพลงของผมคือใช้ยาเสพติดบ้างใช้กินเหล้าอะไรต่างๆนานาบ้างนะฮะ
อืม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 อื
เราก็มีความรู้สึกว่าเราพอเราเลิกใช้ยาเราแต่งเพลงไม่ได้แน่ๆเลย
อืมอืม
ผมก็โอ้โหตายหาทำไงเดี๋ยวชีวิตนี้เสร็จแน่ๆพอมาวันหนึ่งก็ต้องเอาชนะตัวเองอีกผมก็เริ่มคือพูดง่ายๆนะพี่ผมไม่ดูทีวีเป็นปีพี่เชื่อป่ะ
อืม อืม
ทีวีอ่านหนังสือจากที่เคยดูทีชอบตัวคนดูทีวีอ่านหนังสือฟังเพลงเนี่ยไม่เลยสักอย่าง
อืม
ชีวิตไม่ทำอะไรเลยก็มีถึงเวลาเข้ามารับไปเล่นคอนเสิร์ตแค่นั้นจบกลับมาถึงบ้านก็นอน
อืม อืม อืม
ลูกเต้าก็ไม่ยอมคุยไม่ยอมดูแลเขา
อืมอืม
พออยู่มาวันหนึ่งก็ต้องเอาชนะตัวเองว่าเราต้องแต่งเพลงใหม่แล้วนะครับ ผมก็ เมื่อแค่4 เดือนที่แล้วนี่เองนะพี่
อืม
ผมก็เริ่มแต่งเพลงใหม่ พอแต่งปุ๊บเนี่ย วันแรกนะพี่นะผมแต่งได้4เพลงพี่เชื่อป่ะ
โอ้โหมันคลิกจริงๆ
ผมแต่งได้4 เพลงพี่ วันที่2ผมแต่งไป6เพลง
เฮ้ย
อัลบั้มชุดนี้ผมแต่ง2 วัน
2 วันเหรอ
จริงๆพี่แล้วก็มีเพลงเดิมที่อยู่ในเพลงเก่าที่แต่งในธัญลักษณ์ประมาณ 2-3 เพลง
อ๋อที่ผู้หญิงรักเธอที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเหรอ
ก็มา ใช่ครับใช่ครับก็คือเอามารวมกันเสร็จแล้วก็
<laughs> เป็น 12เพลง
แล้วเพลงที่เกินมาผมก็ไม่เอาเอาเลือกแค่10 เพลง
อืมอืม
เพราะนั้นผมใช้เวลาแต่งเพลงแค่2วันกับรวมกับสถาบันธัญลักษณ์ด้วยอีก
อืม
จำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เป็นอัลบั้มเลย
เป็นอัลบั้มใหม่
ใช่ครับ
คุยพรุ่งนี้ไหม อัลบั้มใหม่นะคุยพรุ่งนี้นะ
<laughs> ได้เลยพี่ ได้เลยครับ
นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของ Sek โลโซนี่โอ้โห มัน <tsk> ยิ่งกว่านิยาย ที่เขียนขึ้นมานะความโลดโผนความ
ครับพี่
สุดสุดสุดขั้วของคุณนี่ มันน่าจะเป็นภาพยนตร์สักเรื่องเนาะต้องทำละครอะไรสักเรื่องแทนฮอร์โมน
ต้องทำหนังสักเรื่องเลย ได้ครับ
ที่มันดังอยู่นะ
ได้เลยครับ
ชีวิต Sek โลโซนี่มันจริงชีวิตคุณมันว่ะ
ครับ
เนาะ
งั้นลาผู้ชมก่อนพี่นะ
เออ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ